3 คำพูดห้ามหลุดปากเมื่อพูดกับลูกเล็กๆนะคะ การเลี้ยงลูกให้ดี การบริหารอารมณ์ของพ่อแม่เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะสังเกตว่าเวลาที่เรายุ่งหรือว่าเราเหนื่อยเกินไป สติเรามักจะหลุดง่ายๆใช่ไหมคะ และเราก็อาจจะหลุดปากพูดอะไรบางอย่างที่มันทำร้ายจิตใจลูก และลูกก็จะจำมันไปนานแสนนานเลยนะคะ โดยเฉพาะเด็กเล็กๆ เขายังต้องพึ่งพาเราอยู่ และพ่อแม่คือโลกทั้งใบของเขา มาดูกันนะคะ 3 คำพูดที่ทำร้ายจิตใจลูกเล็กๆ อันแรก ไปไกลๆเลยแม่ยุ่งอยู่เห็นไหมเนี่ย อันนี้แม่ติ๊ดได้ยินบ่อยเหมือนกันนะคะ เวลาที่ไปซื้อของ แล้วคุณพ่อคุณแม่กำลังยุ่งอยู่เพราะลูกค้าเข้าร้านเยอะช่วงนั้นนะคะ แล้วลูกเล็กก็เดินมาพอดี เวลาที่เด็กเล็ก ๆ เดินมาหาแม่เนี่ยเขาอยากได้ความรักทั้งนั้นแหละค่ะ แต่เวลาที่โดนตวาดหรือโดนไล่ไปเนี่ยเขาจะน่าเสียเลยอะ่ะ แล้วมันทำให้เขาใจแป้วมากๆนะคะทำแบบนี้ดีกว่าค่ะ หันมามองเขาสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วบอกว่า แม่ยุ่งอยู่ หนูอยากได้อะไร รอแม่แป๊บหนึ่งได้ไหม แล้วกอดเขาสักทีหนึ่งนะคะ แค่นี้เขาก็จะรู้สึกดีแล้วนะคะ ข้อ 2 แม่บอกแล้วใช่ไหมทำไมสอนไม่รู้จักจำเนี่ย การที่เด็กเล็ก ๆทำน้ำหกหรือทำจานแตกเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะคะ เพราะกล้ามเนื้อมัดเล็กของเขาเนี่ยมันยังไม่แข็งแรง การที่เด็กทำจานแตกเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจทำให้มันแตกนะคะ และเขาก็ตกใจมากพออยู่แล้ว ให้คุณแม่บอกเขาว่า ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกัน ไปเอาไม้กวาดกับปุ้งเต้ามาให้แม่ที แบบนี้จะทำให้เด็กเรียนรู้ว่า การผิดพลาดเป็นเรื่องปกติ จะทำให้เขากล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ นะคะ และถ้าเขาทำจานแตกบ่อยๆ ก็เปลี่ยนมาใช้จานพลาสติกดีกว่านะคะ ข้อ 3 ไม่ได้เรื่องเลยเราเนี่ย แค่นี้ก็ทำไม่ได้ ดูพี่เขาสิ ยังทำได้เลย เลิกเปรียบเทียบลูกกับเด็กคนอื่นในทุกกรณีนะคะ ความรู้สึกเสียใจที่ถูกเปรียบเทียบเนี่ยมันฝังใจมากๆ การเปรียบเทียบไม่ได้ทำให้เด็กดีขึ้นนะคะ และมันยังทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ดีพอ การเลี้ยงเด็กในช่วง 0-7 ขวบเป็นช่วงที่สำคัญมากๆนะคะ ที่เราจะต้องสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ให้กับเขา เพื่อที่เขาจะได้เป็นเด็กที่รักและเห็นคุณค่าของตัวเอง ซึ่งมันจะนำไปสู่ความมั่นใจในตัวเอง สิ่งสำคัญก็คือการบริหารอารมณ์ของพ่อแม่นั่นเองนะคะ